แต่อำนาจแห่งสีดำมิอาจกลั้นมนุษย์ เพียงมองย้อนเข้าไปในจิตใจของตน สีสันที่ซ่อนเร้นก็จะถูกปลุกขึ้น แต่งแต้มลวดลายให้ทุกความเคลื่อนไหว ระบายฝันด้วยความอลังการ เสน่หา ความสดใส และพละกำลัง หลอมรวมเป็นลีลาแห่งสุนทรียศาสตร์อันน่าค้นหา ชมรมศิลปะการแสดง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มิติแห่งสีสั ณ บัดนี้
ขอเชิญย่างซีอิ๊วครับผม